อ๋อมันเป็นมันเป็นแบบน้ำอย่างนี้แล้วเราก็ปั่น อันนี้คืออะไรครับ เป็นแป้งนะฮะ คือเราใส่ใบเตย แล้วก็แป้งลงไปนะฮะ อันนี้แล้วก็เปิดไฟใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นถุงที่ขายยังไงครับ
ถุงกลางเจ็ดสิบบาท
ครับผม
มีถุงเล็กสี่สิบ
ถุงเล็กสี่สิบ
ครับแล้วก็มีถุง
เป็นเป็นแก้วเหรอฮะ
เป็นแก้วไม่ปั่นสี่สิบห้าครับถ้าแก้วปั่นห้าสิบเก้า
ครับผมราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทใส่ถุงกลับบ้าน
ถุงละสี่สิบบาทเราเราร้านนี้ขายถึงวันไหนครับ
ร้านมันเขาให้ตั้งร้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าครับแล้วก็ให้ไปปิดไปเก็บของวันที่ยี่สิบสองเดือนหน้า
อ่า อ๋อร้านก็ขายถึงวันที่ยี่สิบสองเลย
ก็ยังไม่แน่ก็น่าจะใกล้ๆนั่นแหละ
ไม่แน่นอน ครับผม
ครับ
เอาแค่วันที่สิบหกก่อนเนาะ
ครับแค่สิบหก
เออครับ
เพราะว่าหมดเกือบทุกวันเลย
ครับผม อันนี้เปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิดเที่ยงครับ
เปิดเที่ยง
แบบยัน ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มของหมด
ปิดเร็วอยู่นะครับเนี่ย
ครับของหมด
<laughs> ขายดีมากเลยอันนี้อันนี้ขายเป็นอะไรฮะเป็นโลหรือเป็นถุงเป็นอะไรฮะ
หนึ่งกิโลร้อยหกสิบบาทแล้วก็
ต้องนับ อืม
สองขีดสี่สิบแล้วก็สี่ขีดเจ็ดสิบบาท
โอ้หลายอย่างหลายราคาเลยนะฮะ
ครับแล้วก็เป็นแก้ว
ครับ